เชิญออก เป็นคุณจะรู้สึกยังไงคะ ถ้าอยู่ๆวันนี้คุณโดนให้ออกจากบริษัทที่คุณทำงานมานาน เข้าปีนี้มาไม่ถึง 2 เดือนมีผู้คนประมาณ 150,000 คนทั่วโลก ถูกให้ออกจากบริษัท โดยเฉพาะบริษัทเทคยักษ์ใหญ่อย่าง Google Facebook Amazon FedEx ออกกันทีเป็นหมื่นคนนะคะ ซึ่งล่าสุด Meta Mark Zuckerberg ก็ประกาศค่ะว่าจะปลดพนักงานเพิ่มอีก ซึ่งจะด้วยเหตุผลว่า AI เข้ามาแย่งงานคนสำเร็จแล้ว หรือว่าบริษัทพวกนี้ต้องการเงินเพิ่ม อันนี้ก็ไม่มีใครรู้แน่ชัดนะคะ แต่ที่ต้องรู้ก็คือ คุณต้องรู้ค่ะว่าบริษัทอะไม่มีหัวใจนะคะ หัวใจอะมันอยู่ที่คุณ อย่าทำงานเพื่อความสุขของบริษัทค่ะทำงานเพื่อความสุขของตัวคุณเอง เพราะถ้าคุณรู้ว่าความสุขในการทำงานของคุณอยู่ที่ไหน เงินของคุณก็กองอยู่ที่นั่นแหละค่ะ And this is one minute.